เมืองนี้กำลังจะเป็นเมืองร้างผู้คนเริ่มเป็นเหมือนหุ่น ไร้ความรู้สึก โดนบังคับไปตามกฎเกณฑ์ชีวิตดิ้นรนเป็นดังเครื่องจักร ไม่มีหัวใจ กลายเป็นหุ่นยนต์เป็นคนแต่ตัวไม่มีหัวใจ ความเป็นคนหมดไปวิญญาณแหลกสลายกลายเป็นเครื่องกล หลงในเมืองคนเหล็กหลงไม่มีทางออกหัวใจคนมืดบอดไร้สิ้นความรู้สึกผูกพัน มีชีวิตเดียวได้ไม่มีความฝันทุกวันดิ้นรนไม่หยุด แย่งกันทุกอย่าง เคยมีน้ำใจก็ลืมแบ่งปันน้ำใจทุกๆคนต่างมีหน้ากาก ใส่เข้าหากัน กลายเป็นหุ่นยนต์เป็นคนแต่ตัวไม่มีหัวใจความเป็นมนุษย์หมดไปวิญญาณแหลกสลายกลายเป็นเครื่องกล หลงในเมืองคนเหล็กหลงไม่มีทางออกหัวใจคนมืดบอดไร้สิ้นความรู้สึกผูกพัน มีใครไหมขอให้ใครสักคนหลุดพ้นไม่ทนเป็นดังเครื่องจักร แบ่งปันน้ำใจ กลายเป็นหุ่นยนต์เป็นคนแต่ตัวไม่มีหัวใจความเป็นคนหมดไปวิญญาณแหลกสลายกลายเป็นเครื่องกล หลงในเมืองคนเหล็กหลงไม่มีทางออก หัวใจคนมืดบอดไร้สิ้นความรู้สึกหลงในเมืองคนเหล็กหลงไม่มีทางออก หัวใจคนมืดบอดไร้สิ้นความรู้สึกผู้คน